ภาค 2 กันนะครับ ในอันนี้นะครับ น่าจะเป็นมือใครบางคนนะ ผมว่าน่าจะเป็นมือใครบางคนนะครับ เดี๋ยวดูต่อ มันเก็บ Huggie Wuggie ตัวน้อยไป หรือว่าคนนี้คือคนที่สร้าง Huggie Wuggie ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Terrible things have happened.
นี่ตรงนี้น่าจะให้เราไขปริศนานะครับทุกคน น่านะ นาฬิกามันกลับหัวอยู่เห็นไหม
Where do I even begin?
แล้วตรงเนี้ยอะไรอะ
You are perfect.
What the ถุงมือสีเขียว What the fuck?
Too perfect to lose.
Oh my โอ้ ถุงมือสีน้ำเงินมีไม่ นี่มันกลับ Huggie Wuggie ตัวน้อยจริงๆนะ เนี่ย ผมดูออกนะมันตัวน้อยเนี่ย ดูฝาพื้นแล้ว โอ้โห อะไรวะเมื่อกี้ แป๊บนึงก่อน เนี่ย โอ้ ทุกคนดู โคตรเท่
You're in grave danger. She's watching your every move. So you better
เอ๊ะ เมื่อกี้คิสซี่มิสซี่เหรอวะ
be careful.
ชมพู Huggie Wuggie สีชมพูชมพู แล้วก็มีเขียวๆ แล้วก็มีหลายสีมาก
Mommy doesn't like guests.
เอา Huggie Wuggie ขึ้นไป
A new playmate.
เฮ้ย เดี๋ยว ใคร ไม่เคยเห็น
It's been so long.
มึงคือใคร มึงคือใครอะครับ เอาละ คลิปนี้ก็จบกันไปได้แค่นี้นะครับ